สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้พี่ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ test โล่นะทุกคนนะว่าบางทีเนี่ยเราก็ลอง test ดูเนี่ยมันก็แข็งดีนะครับเออเนี่ยโอ้โหโดนตียังไงก็ไม่แตกนะครับ แต่พอไปใช้จริงใน Abyss คือแบบ
风之神，
วูบนะทุกคนนะเออโดนตีทีนึง
请指引我们。
combo เดียววูบนะครับวันนี้พี่ก็เลยนะทุกคนนะมาลอง test เอาจริงๆเนี่ยพอโอ้เลยเข้าใจแล้วว่าบางอ้อว่าเอ้ยทำไมบางทีมันแข็งบางทีมันก็ไม่แข็งบางทีเราก็บอกว่าจงลี่เลือดเท่านั้นเท่านี้พอนะครับเออแต่พอไปใช้จริงบางครั้งมันก็ได้บางครั้งมันก็ไม่ได้นะทุกคนนะเรามาอธิบายกันเลยครับทุกคนครับปกติเนี่ยเราก็จะเลี้ยงโล่นะครับให้มันรับ damage ได้ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับเวลามันโดนตีประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยอ่าถ้าอะไรก็ตามนะครับมันจะแรงไม่ถึงหมื่นอ่ะเราก็จะเอาอยู่นะครับจนกระทั่งมันมีไอ Abyss รอบนี้นี่แหละเออ combo หนึ่งมันตีประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดได้นะทุกคนนะโดยเฉพาะเมกูสามตัวนะครับมัน
风之神，请指引我们。
combo กันนี่คือประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดอ่ะมันก็เลยทำให้แม้แต่โล่จงลี่ที่เราเคยใช้มันบางทีมันก็แข็งบางทีมันก็อ่อนนะทุกคนนะซึ่งโล่นะครับเวลาเรากางออกมาแล้วนะทุกคนนะมันจะรับ damage ได้เท่าไหร่นี่ก็คือคำนวณตามตัว skill เลยนะครับเราก็กดเครื่องคิดเลขดูได้มันบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดของพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คูณคูณเข้าไปเราใส่เอ่อโบหลายแล้วก็คูณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับเราก็จะรู้นะครับว่าโล่ของเราเนี่ยจะมีนะครับมันจะมีหลอดเลือดของมันทุกคนว่าโล่เรามันจะมีหลอดเลือดเท่าไหร่นะทีนี้เนี่ยปัญหาคือตอนเราไปรับ damage ครับตัวละครแต่ละตัวมันรับ damage ได้ไม่เท่ากันนะอย่างตัวของจงลี่อย่างเงี้ยโดนไก่ตีทีละ ห้าพัน บ้าง หกพัน บ้างนะครับแต่พอเป็นซิงหยางนะครับทุกคนครับซิงหยางมันพลังป้องกันมันเยอะมากนะเวลามันโดนตีมันโดนทีละแค่ สองสามพัน นะครับมันจะโดนเบามากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไป test โล่ครับบางทีเราเอาซิงหยาง test นะทุกคนนะเนี่ยยืนครับตียังไงก็ไม่แตกครับเพราะว่าตัวซิงหยางเนี่ยเวลามันโดนตีมันโดนเบาทุกคนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยโล่เลือดหมื่นหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้นานมากนะครับแต่พอเราสลับตัวครับทุกคนครับอย่างพี่พอเปลี่ยนเป็นจงลี่มาอย่างเงี้ยจงลี่เนี่ยมันโดนตีทีละ ห้าพัน หกพัน มันโดนสองทีคือโล่แตกเละครับเออโล่หมื่นหนึ่งนี่คือแตกเละแตกยับนะครับหรืออย่างเจออะโคลิทึมเอ่อเซบิอะไรสักอย่างนะทุกคนนะเราเรียกว่าปีซึมหายตัวเนี่ยนะครับเออโล่จงลี่นะครับถ้าเรากางออกมาปุ๊บเราให้ซิงหยางเป็นคนมายืนรับ damage นะทุกคนนะสังเกตว่าคือรับได้ทุกดอกครับคือไม่แตกเลยอ่ะแบบไม่ระคายผิวเลยนะทุกคนนะเออแต่ลองเปลี่ยนไปจงลี่ครับเออกางโล่เองมายืนรับเองนะเรียบร้อยเพิ่มครึ่งหลอดนะโดนไปครึ่งหลอดเลยนะนี่คือเหตุผลว่าบางทีเราไปลง Abyss ครับทุกคนครับโอ้เรากางโล่ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะบางครั้งนะครับมันแตกง่ายทำไมมันแบบเอ๊ะมันผิดปกติวิสัยโลกของเรานะทุกคนนะ เพราะว่าตรงนี้แหละนะครับบางทีเราใช้ตัว ดี พี เอส รอบนี้เนี่ยอย่างพี่อ่ะไม่มีเอาไฮซัมใช่ไหมทุกคนเออพี่ก็พยายามเอานาฮิดะเป็นตัวตั้มครับแต่ทีเนี้ยตัว mage ทุกคนมันมีพลังป้องกันแค่ประมาณหกร้อยครับมันก็แบบโดนหนักเลยนะเวลามันโดนมันโดนหนักเลยครับโล่อะไรก็เอาไม่อยู่นะซึ่งปกติเวลาเราเล่นครับทุกคนครับตัวตัว ดี พี เอส ของเราอ่ะอย่างคัชชิงนะครับตัวดีลุกนะครับเอาไคซัมหรือว่าตัวที่เป็นตัวยืน field ต่างๆมันจะมีพลังป้องกันอยู่ประมาณพันหนึ่งนะทุกคนนะเออมันยืนได้นะครับปกติเราเล่นเนี่ยโล่จงลี่เลือดสามหมื่นสามเนี่ยเออมันมันยืนได้นะมันยืน field ได้ครับแต่พอมารอบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวที่เลือดน้อยๆเข้าไปไงเออเราเพิ่งมาสังเกตว่าเออเรามักจะใช้ตัวที่แบบอ่าตัวบางๆผอมแห้งเข้าไปนะครับเออคุกกี้ชิโนบุเอยอะไรเอยแบบนี้นะทุกคนนะแล้วพลังป้องกันมันก็อยู่ที่หกร้อยเจ็ดร้อยเท่านั้นเองนะครับมันจะโดนตีแรงกันทั้งนั้นเลยนะอย่างชั้นล่างเงี้ยเราก็เอายาเอะไปนะครับเออเซียงหลิงคาซึฮะอย่างเงี้ยนะครับอืมจงลี่เลือดสามหมื่นคือเลยเอาไม่อยู่นะเออเลยแบบต้องบังคับแบบดันขึ้นไปถึงสี่หมื่นเลยนะครับถึงจะแบบต้านทาน combo ของเมกุได้นะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราปั้นตัวโล่นะทุกคนนะเออเราปั้นตัวโล่แล้วเราแบบ เออจะเอาไปใช้กับตัว ดี พี เอส ตัวไหนนะครับเราควรจะ test กับตัว ดี พี เอส ตัวนั้นๆด้วยนะว่าอ่าถ้าเป็นตัวนั้นๆน่ะใส่โล่แล้วนะครับมันจะรับ damage ได้ดีหรือเปล่านะครับเอออย่าเผลอแบบอ๋อเอาซิงหยางกลางโล่แล้วก็เอาซิงหยางยืนรับนะครับทุกคนครับเพราะว่าซิงหยางมันรับได้ได้เยอะนะทุกคนนะเออด้วยตัวมันแบบตัวมันแข็งแกร่งครับอืมแค่แบบมันไม่กลางโล่มันก็ตีมันแทบจะไม่เข้าอยู่แล้วนะพอมันกลางโล่ไปอีกคือคือแบบ มันมันหนาไปเลยนะครับเออแต่ว่าพอมันเรากางโล่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น ดี พี เอส เรามาเนี่ยบางทีมันมันรับไม่ได้เลยนะเออเพราะฉะนั้นตอน test ก็ต้องดูกันให้ดีนะครับเออว่า ดี พี เอส ที่เราใช้นะครับตัวที่จะต้องมารับ damage ตอนตัวยืน field เนี่ยมันเป็นตัวไหนนะครับแล้วมันจะรับได้เท่าไหร่นะครับเออบางทีนี่พอปั้นมาแล้วเนี่ยมันไม่พอก็ต้องดันขึ้นไปอีกนะทุกคนนะเพื่อให้ตัว ดี พี เอส เรามันยืน field ได้จนสุด combo นะครับ อย่างที่พี่ทดสอบให้ทุกคนดูก็คือพี่เอาทีมไรเดนเนี่ยไปยืนตีเมกุนะครับทุกคนครับแต่ด้วยความที่โล่ซิงเหยียนเนี่ยมันมันไม่ทนครับทุกคนครับเออทำให้ไรเดนเรามันตีไม่ได้สุด combo เลยนะเออมันตีได้แบบแค่สองสามทีต้องเอาหลบไปฮิวแล้วอะเออมันก็เลยแบบเก็บเก็บสามดาวไม่ได้อะนะทุกคนนะเออเก็บสามดาวไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปปั้นมาใหม่นะครับบอกเลยว่าจะไปปั้นมาใหม่แล้วจะได้ test ให้มันได้ดีกว่านี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ